กลางจังหวัดน่านนายวิวัฒน์เจริญฉ่ำรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาค 5 พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานปปช.จังหวัดในพื้นที่ภาค 5 ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่และน่าน ได้ร่วมกันแถลงผลการดำเนินงานรอบ 12 เดือนประจำปีงบประมาณ 2568 รวม 18 เรื่องประกอบด้วยภารกิจด้านการปราบปรามการทุจริตมาตรการป้องกันการทุจริต
ทั้งนี้ค่ะนายฉัตรชัยวีระชเวงกูลผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดน่านได้แถลงผลการดำเนินงานภารกิจด้านปราบปรามการทุจริตของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดน่าน 4 เรื่องเกี่ยวกับความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการการทุจริตการเบิกจ่ายเงินการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างทั้งนี้สำนักงานปปช.ให้คำแนะนำกรณีพบเห็นการทุจริตสามารถร้องเรียนหรือแจ้งเบาะแสและหลักฐานมาที่คณะกรรมการปปช.และทางสำนักงานปปช.หรือปรึกษาศูนย์ข้อมูลปปช.สายด่วน 1205 ค่ะ คณะกรรมการกลั่นกรองการประกวดกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดเชียงใหม่ประกอบด้วย นางนิลพัฒน์ ขออภัยค่ะประกอบด้วยนางนิพลัตน์วันคำค่ะพัฒนาการจังหวัดเชียงใหม่นายสว่างธาตุอินจันทร์ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่และผู้ทรงคุณวุฒิเดินทางไปรับฟังแผนการดำเนินงานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินของหมู่บ้านแสนตอหมู่ 6 ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นหนึ่งใน 6 หมู่บ้านค่ะที่เข้ารอบในการประกวดระดับจังหวัดโดยมีนายจักรินทร์สิริธรภูมินายอำเภอหางดงกล่าวต้อนรับ
ทางด้านของนายนิคมศรีดวงแปลงประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแสนต่อก็ให้รายละเอียดนะครับแผนการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆเช่นการจัดกีฬาต้านยาเสพติดร่วมกับภาคีเครือข่ายการส่งเสริมอาชีพโดยมีศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาการแสวงหาทุนจัดทอดผ้าป่าทุกวันที่ 12 สิงหาคมการประชุมติดตามการเฝ้าระวังยาเสพติดการให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างครอบครัวอบอุ่นการดูแลเด็กและเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติดสำหรับในปีนี้มีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินที่เข้ารอบดีเด่นระดับจังหวัด 6 หมู่บ้านประกอบด้วยหมู่บ้านแสนตอตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงหมู่บ้านป่าตาลตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงหมู่บ้านดงเหนือตำบลสันโป่งอำเภอแม่ริมหมู่บ้านเมืองขอนตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายหมู่บ้านแปกแซมตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงและหมู่บ้านห้วยไส้ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวครับ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่พร้าวตำบลเสเอียบอำเภอ2จังหวัดแพร่นายคุณากรคชหิรันรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดป้ายโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2568 ของจังหวัดแพร่โดยสำนักงานพลังงานจังหวัดแพร่จัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนด้วยพลังงานทดแทนติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ที่สายส่งไฟฟ้านั้นไม่เข้าถึงนะครับหรือว่า off grid เพื่อให้ประชาชนบ้านแม่พร้าวมีไฟฟ้าใช้โดยได้มีการดำเนินการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์จำนวน 91 ชุด โดยในแต่ละชุดประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 400 วัตต์จำนวน 2 แผง แผงควบคุมระบบแบตเตอรี่แบบ Deep Cycle Gel ขนาด 12 โวลต์ 200 แอมป์จำนวน 2 ลูก และหลอดไฟ LED จำนวน 4 หลอด
สำหรับบ้านแม่พร้าวที่มีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาติพันธุ์อาคาอาศัยอยู่ 91 ครัวเรือน 335 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม พื้นที่แห่งนี้ตั้งอยู่ห่างไกล การเดินทางค่อนข้างยากลำบาก โดยเฉพาะในฤดูฝน และยังไม่มีระบบไฟฟ้าเข้าถึง ทำให้การดำรงชีวิตประจำวันเป็นไปอย่างยากลำบาก โครงการนี้จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำด้านพลังงาน เพิ่มโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดในพื้นที่ห่างไกลอย่างยั่งยืนค่ะ